ดีใจนะที่ได้เจอคุณ มาเยี่ยมผมเหรอครับ
ฉันขอโทษนะ
คุณหมอไม่ผิดจะขอโทษทำไมกันล่ะครับ
คนไข้ ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ
ผมว่าคุณน่ะ ห่วงผู้ชายหลายคนเกินไปแล้วนะ อย่าหลายใจสิ ตอนนี้ห่วงผมคนเดียวก็พอแล้ว เข้าใจหรือเปล่าครับ ผมเพิ่งรู้นะ เรื่องที่คุณเคยบอกก่อนนี้ดันเป็นจริง
อะไรเหรอคะ
ที่คุณเซ็กซี่เวลาอยู่ในห้องผ่าตัดไง
คุณทำแบบนั้นทำไม คุณมีอำนาจตัดสินใจ จะทำยังไงก็ได้ เรื่องไม่จำเป็นต้องลงเอยแบบนี้เลย
ผมบอกแล้วไงครับ สาวสวยเด็กคนชราคือคนที่ผมต้องปกป้อง มันคือคติประจำใจ สาวสวยและคนชรา ทั้งสองคนก็อยู่ที่ตรงนั้น จะให้ผมอยู่เฉยๆได้ยังไงวันนี้คุณกล้าหาญมากเลยนะ รู้ตัวมะ คุณร้องไห้เหรอ
ข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างคะ คุณอยากได้อะไรบ้างไหม
ขอ ซี โฟร์ ไม่ก็ อาร์ ดี เอ็กซ์
มันคืออะไรอะ
ระเบิดครับ ก่อนหน้านี้ก็ยังไหว แต่ตอนนี้ผมอยากพังประตูออกไปจริงๆ เพราะคนแถวนี้
<laughs> ยังจะกล้าพูดเล่นอีกเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากเล่นหรอก แต่ผมก็จัดการเรื่องยากๆได้เสมอเลย เก่งใช่ไหมะ
หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะ